มีความสุขสิจะอยู่กับความทุกข์ทำไมล่ะจ๊ะ ชีวิตของเราก็ต้องใช้สิลูกเอ้ย ออกก่อนได้ไหมอยากไอ้ตรงนี้มันเป็นไอ้นี่จังเลยอ่ะอ่ะไม่ออกคุณจำนงสวัสดีค่ะแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะให้ดูความใสของน้ำ ไม่ตุ่มนะลูกไม่ตกนะลูก น้ำใสไหม แล้วไปได้อีกอ่ะมันไปได้อีกอ่ะ มันยังไปได้อีกอ่ะ เนี่ยอยากมีความสุขเหมือนแม่จากความสุขอยู่รอบตัวเราความสุขสร้างได้ง่ายมากเลยค่ะแค่มองหานะคะมองหาแค่นั้นเองจริงๆแล้วมันก็อยู่ที่ใจของเราเนี่ยแหละค่ะ อยู่ที่ไหนก็สุขที่ทุกข์ได้หมดนะคะ น้ำใสมากอ่ะเธอดูดิ เนี่ย อ่ะ อ้าว เนี่ยใสจริงๆน้ำใสมาก แล้วทรายละเอียดมากเลยค่ะ ทรายละเอียดละเอียด เนี่ยเดินมาไกลปะล่ะ เดินมาไกลปะล่ะ น้ำใสมากใสจริงๆ ใสมาก เดี๋ยวเดินไปให้ไกลเลยเพราะว่า เอาของวางไว้หน้าโรงแรมตรงนั้นนะคะเพราะว่าถ้าเราเอาของทริปเล็กๆสำหรับคนที่มาคนเดียวแล้วเอาของวางเอาไว้ให้วางหน้าโรงแรมใหญ่เพราะเขาจะมีกล้องวงจรปิด นี่ น้ำใสมาก แล้วเดินมันลึกมากเห็นปะ นี่ เธอ สุดฤทธิ์ ฟินเฟอร์ มองกันไปเป็นภูเขานั่น เนี่ย ใสไหมอ่ะ ใสมาก แล้วไม่มีคนเล่นน้ำเลยอ่ะส่วนมากก็เดินชายหาดริมชายหาด ริมชายหาดมันไม่สวยตอนแรกพี่มาลงริมชายหาดมันไม่สวย มีปลาด้วยนะ นี่ นั่นปลากระโดดเธอ ตัวอะไรกระโดดนะปลา อ่ะปลากระโดดเห็นปลากระโดดไหมฮะ ปลากระโดดนะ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  นะนะเห็นไหม นี่ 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 ที่ไหนครับ หาดทรายขาวค่ะ อ่ะเธอดูนะ สวัสดียามเช้าค่ะ เธอดูแล้วเธอดูวิวดิ เธอดูวิวดิ เนี่ย หาดนี้เป็นขึ้นชื่อที่สุดแล้วของที่นี่แต่พี่ชิปไม่ชอบคนมันเยอะ คนมันเยอะพี่ชิปไม่ค่อยชอบ อ่า จริงๆ สวัสดีตอนเช้าค่ะ เออ อ่า เล่นน้ำจ้ะ นี่ นี่ อ้าว ว่าไงอ่ะ น้ำใสมาก ใสจริงๆอ่ะใสเห็นเห็น เห็นแบบว่า เห็นข้างล่างเลยอ่ะ เห็นขาเห็นเท้าตัวเองอ่ะ น้ำใสจนเห็นเท้าตัวเองน่ะ ขนาดจะจะถึงคอแล้วนะ จะถึงคอแล้วนะ เออ กลัวโทรศัพท์หล่นมากเลยกู พีชีพมากเลยเนี่ย ลงมาตรงนี้พีชีพมากนะคะ ทรายละเอียดมากนึกว่าเหยียบบนแบบว่า ทรายทรายแบบอื้อหือและหินไม่มีเลยตรงนี้เป็นแบบว่าทรายละเอียดสมชื่อกับทรายขาว คอมเมนต์แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ได้อ่านเลยมองไม่เห็นเดี๋ยวโทรศัพท์ตก ดีมากแม่กทมฝุ่นเยอะจ้า นี่น้ำใสมาก เดี๋ยวต้องเดินอีกรอบนะต้องไปอะไรใน ติ๊กต็อก เยาวชนอยากเห็น ให้ดูฝั่งนั้นด้วย จับให้มั่นนะคะโทรศัพท์ จะให้ดูว่าน้ำมันใสมาก ทะเลหน้าหนาวคือสวยจริงๆ แล้วก็ เที่ยวช่วงนี้คือถูก ที่พักถูก ของกินถูก ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะคะเมื่อกี้อุดหนุนสร้อยข้อเท้า คุณลุงไปเพราะว่าประเดิมแล้วเข้าใจ feel แม่ค้าพ่อค้าเนาะเช้ามาก็ต้องการประเดิม ถ้าปฏิเสธตั้งแต่แรกก็คือนกนกนก ก็เลยไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะ ก็อ่ะหนูช่วยซื้ออ่ะอะไรยี่สิบบาท ก็สร้อยข้อเท้าเป็นหอยนะคะ ไทยช่วยไทยจริงๆ มันไม่มีนักท่องเที่ยวไงเธอใช่ปะ น่าเดินไปลึกมากเลย จังหวัดอะไรเดี๋ยวเฉลยได้ไหมคะ สวัสดีจ้า น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวกระเทย น้ำใสไหลเย็นเห็นกระเทย แป๊บหนึ่งจะไปอ่านคอมเมนต์ละ เดี๋ยวโทรศัพท์หล่นนะลุ้นเหลือเกินเด้อ น้ำใสมาก ถ้าเดินแค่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 ตรงนี้จะไม่รู้ถึงความสวย ต้องลงไปในทะเลนะคะ อ่ะ มาอ่านเม้นต์ อ่านเม้นต์จ้ะ ฮ่าฮ่าแม่สนุกสนาน อาบแดดไปด้วย ที่ไหนคะ ยังไม่อยากเฉลยเลยอะทุกคนลองเดาสิคะ ให้ดูให้ดูโรงแรมแล้วลองเดาสิคะ ไม่ได้พักที่นี่นะคะ สดชื่นค่ะ คอมเมนต์ซ้ำได้เลยตะกี้ไม่ได้อ่านเลย ไปแล้วได้ไหมอ่ะ จะไปดูคลิปที่ลงน้ำตะกี้เนี้ย เออ จะไปลงอยู่ใน YouTube นะคะ ใช่ค่ะพี่แก้วค่ะ พี่แก้วเก่งมากเลยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเมาส์ใหม่ บาย